ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นปืนอ่า มันชื่อปืนอะไรนะ ไอ้ ห้าจุดห้าหก อ่ะ ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะ แต่ผมจะอ่านว่าอ่า เกา เกา ห้าจุดห้าหก แล้วกันนะครับ มันไม่รู้อ่านนี้เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ผมจะเรียกเกา ห้าจุดห้าหก นะครับ ก็สำหรับปืนนี้นะครับ ผมไปลองมาแล้ว ปืนตั้งแต่ปืนมันเข้ามาผมยังไม่เคยจับเลยนะครับ ก็คือชอบแต่พวก Switchblade แล้วก็พวก Fennec นะครับ ที่เป็น meta ก็เล่นเพลินเล่นแบบ คือจังหวะหนึ่งหนึ่งคือมันแบบชิวอะนะครับ ถ้ามีจังหวะให้ลูกสองลูกสามก็แบบมันพึ่งพาได้อยู่แล้ว ปืนพวกนั้นมันจี๊ดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีปืนที่มันเรียกว่ามันจี๊ดจัดจ้านมากนะครับ ในเรื่องอัตราลั่นและ damage แล้วก็พวกเอ่อเวลายิงไกลเนี่ยมันก็แรงมากๆนะครับสำหรับเกา ห้าจุดห้าหก กระบอกนี้นะครับเนาะนะของแต่งที่จะใช้นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ scope จะไม่ใส่นะครับ ผมมองว่าเดิมๆมันก็ไม่น่าไม่แย่อยู่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้เป็น skin ที่ได้จาก rank นะครับ ก็สวยมากนะครับ ของแต่งราชานี้ อันนี้ไม่ใช่ปากกระบอกไม่ใช่ mono นะครับ แต่ผมมากดเปลี่ยนรูปลักษณ์ตรงนี้เนาะ เพราะว่าการที่ใช้เป็น tactical เนี่ยมันดูยังไงไม่รู้อะมันดูแบบสีจืดๆนะครับ เพราะว่าสีปืนสี skin นี่มันสดไง สีมันเงาเงาสดก็เลยเปลี่ยนเป็น mono นะครับ ให้มันเข้านั่นเองนะครับเนาะ การหา skin นี้นะครับ สวย skin สวยๆแบบนี้หาจากไหนนะครับ ก็คือกดไปที่ rank นั่นแหละ แล้วก็มันจะได้เมื่อขึ้น rank Grandmaster สามนะครับ พอถึง rank Grandmaster สามเนี่ย ก็จะได้เจ้าปืนเกา ห้าจุดห้าหก ใน skin เอ่อ inevitable นะครับ ก็สวยนะครับนะ ก็คือใส่คู่กับสติกเกอร์ที่มันให้มานะครับ ก็คือเข้ามากนะครับ สติกเกอร์ที่มันให้มา ผมไม่รู้ว่าน่าจะได้มาจาก rank นั่นแหละนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็พวงกุญแจก็ไปหาใส่เอาเนาะสำหรับพวงกุญแจก็อะไรสีขาวถ้าใส่กับปืนนี้ก็เข้านะครับ ของแต่งที่ให้ไปประมาณนั้นเลยนะครับเนาะก็มาก่อนที่จะไปรับชมไฮไลท์ใน rank นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับเนาะสำหรับกระดานที่ต้องเอามาไว้สุ่มกันนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้จัดก็จะเป็นเจ้า ซี เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ Lethal Hollow นะครับ ก็สวยนะครับเป็น skin ที่สวยมากนะครับสีมิติที่สวยมาก เคยโดนมันลูดอยู่นะครับ ก็พืชเดียวนะครับ ผมกลับไปเกิดใหม่เลย คือมันแรงมากนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ รอได้ skin แล้วลองทีเดียวนะสำหรับผม มันจะได้รู้ว่า เอ้ย skin เนี้ยมันดีไหม แล้วปืนเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ Graffiti Party ก็ยังอยู่นะครับ ที่เราสุ่มได้การ์ดนะครับ สุ่มได้บัตรเลือก ก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าหนึ่งในสามกระบอกนี้จะเอาอะไรเนาะ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นพวกกิจกรรมนะครับจำกัดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรับ code point นะครับ พร้อมเอ่อ Audi Crate นะครับ เหมือนจะเป็นกล่อง limited นะครับ มูลค่า สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ในกล่องก็จะมี ซี พี แปดสิบ แล้วก็กล่องเอ่ออันนี้ผมไม่รู้นะได้อะไรนะ แต่ผมมองว่า สี่สิบเอ็ด บาทได้ แปดสิบ ซี พี เนี่ย คุ้มนะครับ เพราะปกติมันได้ อืมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเติมเกม Call of และเติมเกมอื่นๆนะครับก็แนะนำร้าน OverTopup ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับมีหลายช่องทางให้เลือกเติมนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันเลยนะครับสำหรับปืน grau 5.56 นะครับและเป็น ประมาณครั้งสองครั้งนะครับไป test มาแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาคลิปของเจ้าปืนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดี วางโทฟี่เพื่อนก่อนเลยนะครับแล้วก็ล็อกหน้าตรงนี้น่าจะได้ ตายหนึ่งนะครับ เฮ้ยจะตายแล้วบนเข้าเฮ้ยข้างล่างนะครับไม่เป็นไร แต่เรากดไอ้ตัวนั้นจะตายแล้ว เรามาเกิดนี้เราน่าจะได้ดูนะ โอ๊ยโอ๊ย โดนแฟดไอ้แฟดนี้เกรียนมากนะครับมันน่าจะเป็นแฟดที่มาจากกระดานไลเทคปะ skin mythic ไลเทคอะนั่นแหละ โอ๊ย ไอ้นี่มันคุมข้างล่างไม่มีใครไปเอามันเลยเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเรายังได้แต้มอยู่ ตาย นิ่งมากครับ อืมได้อยู่ ปืนนิ่งครับ recoil แทบแบบมัน recoil มันต่ำมาก ยิงโทฟี่ไปแล้วยิงโทฟี่ไปแล้ว อ๋อ meta นี้มันไม่ค่อยแบบเปิด scope บ่อยเนาะสำหรับผม อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย มันกดกรอบเพชรมาแล้วแบบผมไม่ได้เปิด scope อืมเกือบแล้ว เฮ้ยโอ้โห จังหวะกด ยู เอ วี พอดีนะครับก็ timing ค่อนข้าง bad หน่อย ไม่เป็นไรครับเอาไว้นี่ ลองแฟดอีกอะ เป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อเลยผมบอกตรง ตาย อืมไม่ไหวว่าจังหวะผมสไลด์ไปติดเสาซ้ายพอดี ก็ต้องฝากเพื่อนแล้วกันนะครับน่าจะได้เวลาวิ่งไปจุดใหม่แล้ว ตาย เฮ้ย ตายหนึ่งโหเมื่อกี้เหมือนจะแหลกๆเพราะว่า โฆษณาเว็บตูนเด้งนะครับก็เจริญเจริญเด้อ อ๋อเฮียนึกว่าคน ตาย โอ้โห ด่านนี้ถ้าใช้ตัวละครเขียวหรืออะไรนะ มันค่อนข้างเนียนมากครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรเนียน ตาย โอ้โหเนี่ย ไอ้นี่ไอ้ตัวเกาะเพชรเนี่ยผมแบบมันเคาน์เตอร์ผมดีจัดอะต่อไปจุดไหนวะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไปข้างในนะครับ โอ้ยโอ้โหเกือบ วางป้อมปืนนี่เลย นอนรอเลย เดี๋ยวก็วิ่งมา นี่หนึ่งคิว เฮ้ย โอ้โห ออกไม่ทัน What the fuck เราผมจะยังไม่รีบใช้เคาน์เตอร์แล้วกันนะครับ รอของเขาหมด ยิงกดไว้เลยครับตรงนี้ ปืนนิ่งมากเห็นปะ ถ้าไม่มี recoil เลยครับ ตาย อือหือดูดิ เดี๋ยวก็มาแน่สักหนึ่งตัว แต่ขวาผมมาละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือไอ้เหี้ยมันไปกดเกาะเพชรแล้วอยู่ดีเลือดมันเพิ่มได้ไงวะ หรือฝั่งนู้นมันกดไอ้นั่นพอดีเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ เรียก skill หาอะไรสักอย่างอะ เข้าไหมเข้าไหม อืม มันจะตายแล้วมัน low แล้ว นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอเอา Counter Strike ไปใช้จุดต่อไป อ่าอยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เขาเอาลงแม่งตรงกลางเลยแล้วกัน โอ้ยในบ้านยิงมาออกข้างหลังนู่นเลยเหรอ มันเห็นเหรอวะไม่มีมุมเห็นด้วยเหรอ เดี๋ยวลองลองไปศึกษาดูละว่ามีมุมไหนบ้าง ดูสองไป เอาให้สุดแล้วเพื่อนปาระเบิดยัดจุด โอ้ แฟดแฟดโดนแฟด โอ้เฮียมันอยู่ข้างหลังมันสไลด์กลับมาข้างหลังอีกทีนึง โอ้แฟดอีกแล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวมายิงหลังนะตายเฮ้ยแฟดเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย โอ้โหมันติดอ่ะเมื่อกี้ผมจะกระโดดข้ามก้อนหินเว้ยถ้ามันข้ามได้มันจะไม่ติดแอนิเมชันแบบมัน เอาปืนลงไปเห็นปะ landing อะใช่ไหมละ โอ๊ย ตรงนี้ก็ปีนช้าที่ผ่าทำไมคนอื่นดูปีนแบบปึ๊ดขึ้นโอ๊ย อาดิมีดเรามันไม่มีดนายไม่มี skin ไงแต่มีดเรา legend ไง มีดเราคมกว่า โดนแฟดไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวยัดระเบิดใส่เลย เดินมาไม่เจอใครเนาะ อ๋อสับเกิดแล้วครับ อืมเจ็บแล้ว โอ้โดนแฟดวิ่งตามสัญชาตญาณล้วนๆเลย หลังเข้าแน่ หน้าก็ต้องดูหลังก็ต้องดูเพื่อนมันลงไปข้างล่างทำไมวะเวน ไอเวนเอ้ย สวยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกา ห้าจุดห้าหก ถ้าถามผมเหรออืมจากประสบการณ์ที่ผมเคยจับอ่าเจ้าคลิกซิกมาใช่ไหมครับ จากที่ผมจับคลิกซิกไคโลมาตั้งแต่ยุคที่มันบูมๆเลยจนมาถึงปัจจุบันอ่ะผมมองว่าให้กระบอกเนี้ยไม่ดีกว่าไป ผมให้กระบอกนี้ดีกว่านะครับสำหรับเอ่อ เอ อาร์ ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ผมให้เกา ห้าจุดห้าหก ดีกว่านะครับเพราะเรื่องด้วยหนึ่งเลย ของแต่งห้าสิบนัดฮะคุณผู้ชมของแต่งห้าสิบนัดอย่าลืมนะครับของแต่งห้าสิบนัดของมันเนี่ยข้อเสียน้อยมากเว้ย ข้อเสียน้อยมากตรงหนึ่งเลยมันไม่ไปลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับพอมันไปลบความเร็วเคลื่อนที่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราจะ movement เราจะดีขึ้นเห็นป่ะผมวิ่งแบบเหมือนเล่นพวก คิว คิว ไนน์ เลยนะครับ movement พอๆ คิว คิว ไนน์ เลยแล้วก็อัตราการลั่นเดี๋ยวผมขอดูสักแป๊บหนึ่งว่ามันเท่าไหร่นะครับอัตราการลั่นเจ็ดสิบสามไวกว่าไคโลนะครับแล้วก็ไวกว่าคลิกซิกนะครับเรื่อง damage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงนะครับแรงเลยเจ้าคลิกซิกกับไคโลเนี่ย ยิงบางจังหวะถ้าโดนแบบปลายมือหรือปลายแขนอ่ะมันออกจะตายยากเว้ยแต่นี่คือถ้าลูดไปอ่ะแม่งตายไวมากนะครับยิงตัวตายไวมากถ้ายิงหัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับยิงหัวแป๊บเดียวก็ตายนะครับนะแล้วก็ความแม่นยำของของแต่งเซตนี้นะครับก็ถามว่ามันอยู่ในค่อนข้างสมดุลไหมค่อนข้างสมดุลนะครับด้วยความที่แม็กห้าสิบดูดิดูข้อเสียมันดิความเร็วเคลื่อนที่ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบส เปอร์เซ็นต์ reload ในเกมเป็นไงครับ โคตรไว ไวมากนะครับ ไวกว่า Man o' War ที่ผมเคยทำไว้เยอะเลยนะครับ ก็เนื่องด้วยอันดับหนึ่ง meta นะครับสำหรับ เอ อาร์ นะ grau 5.56 นะครับ ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ skin สวยๆ สีขาว clean clean นะฮะ คุณอ่าคุณผู้หญิงหรือนะครับ หรือผู้ชายสายที่แบบชอบ skin clean นะครับ ก็ จัดเลยนะครับ จัดเลยอะไรแล้วแจกฟรีนะครับใน rank นะครับ ขึ้น Grand สามนะครับ แล้วถ้าใคร อยากจัดปืนแดงต่างๆ มากมายนะครับ เล่นกิจกรรมหาร้านเติม ซี พี นะครับ ถูกกว่าเติมเองนะครับ แนะนำร้าน Over Top Up ได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ